But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.
กรี๊ดโปสดีเดย์บั้ม BORN PINK ถอดหัวมาเลย เฉลยแล้วโปรโมทแรกที่เมกาคืองานอะไร ใครจะรู้กว่าจะได้บั้ม BORN PINK BLACKPINK ทำงานหนักมาก ชื่อวงของเรามันเก๋มัน good ชื่อว่า BLACKPINK มันมี 2 ความหมายในตัวเอง Black ก็คือความแข็งแรงและก็ความมั่นใจ Pink ก็คือการแสดงออกด้านที่เป็นผู้หญิงของเรา ประโยคที่น้องเจนะคะให้สัมภาษณ์ผ่านทางบิสวันสถานีวิทยุของ Apple Music เดือนกรกฎาคมในปี 61 ค่ะ และนี่ก็คือเบื้องหลังชื่อสาว BLACKPINK นะคะหลังๆเนี่ยสาวๆหายไปเกือบ 2 ปี 16 กันยายน 2022 เวลาไทย 11 นาฬิกาจะปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 ชื่ออัลบั้มว่า BORN PINK โดยมีเพลง Shut Down เป็นเพลงหลักในการโปรโมทอัลบั้มนี้มาสนุกและก็พยายามทำเพื่อจะสาวกันอีกครั้งนะคะทุกคน ก่อนปล่อยเพลงค่ะก็ไปรอ BLACKPINK BORN PINK Countdown Party กันก่อนที่ช่อง YouTube กันได้เลย อย่าลืมมารอไลฟ์นับถอยหลังอัลบั้มใหม่ไปกับสาวๆ BLACKPINK และก็รับชมเพลงใหม่ Shut Down พร้อมกัน 10 โมงเช้าไทย รอชมไลฟ์ 11 โมงเช้าไทย ปล่อย Shut Down พร้อมกับอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 ค่ะ หลายคนนะคะก็คงอยากจะรู้ละสิว่าสาวๆนะคะ บินไป LA อเมริการอบนี้เนี่ยไปรายการไหนยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ค่ะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากถึงตารางงานนะคะ แต่ก็มีเฉลยแล้วละหนึ่งที่สำหรับที่สาวๆนะคะ จะไปโปรโมทสาวๆนะคะ บินไป LA รอบนี้เพื่อไปแสดงโชว์ที่จิมมี่คิมเมลนะคะในวันที่ 19 กันยายน 2022 เวลาบ่าย 2:30 นะตามเวลาท้องถิ่นของบ้านเขานะคะ เวลาที่ออกอากาศตรงกับเวลาไทยก็คือตี 4:30 นั่นเองค่ะในวันอังคารที่ 20 กันยายน 2022 ถามว่ารายการสดใช่ไหมหรือว่าอัดไว้นะคะ ก็น่าจะรายการสดเพราะว่าสาวๆใดๆก็คือบินไปแล้วเนาะไปออกรายการจิมมี่คิมเมลอีกแล้วนะคะ น่าจะ debut stage ที่นี่เลยล่ะรอเชียร์สาวๆไปด้วยกันค่ะ จริงๆนะคะ ตอนที่ The Album เนี่ยก็ไปออกรายการจิมมี่คิมเมลแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้ก็น่าจะเป็นแบบสดแหละเพราะว่ามี ticket ด้วยนะคะ I don't care Korea นะคะ แต่ก็แคร์อยู่ไม่ใช่ว่าไม่แคร์แต่ว่าพวกนางมีคิวที่เมกาไงล่ะเพราะว่าจะไปเปิดตัวบั้มที่เมกาด้วยงานนี่ก็คือหนึ่งตารางโปรโมทที่เมกาค่ะ หากว่าทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจะมาบอกนะคะ stage แรกอย่างเราๆนะคะ ก็จะต้องออกทีวีนะคะ รายการต่างประเทศนอกเกาหลีไปเลยจ้ะเรียกว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีข่าวลือว่าจะไปหาจิมมี่ไหน เพราะว่ามี 2 จิมมี่นะคะ นั่นก็คือจิมมี่คิมเมลและก็จิมมี่ฟอนรอนนะคะ แต่ก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะเจอทั้ง 2 จิมมี่นะคะ รอติดตามกันได้เลย แต่ว่าใดๆก็คือเฉลยแล้วค่ะสำหรับหนึ่งในตารางโปรโมทนะ ก็มีไปออกรายการจิมมี่คิมเมลค่ะ ต่อนะคะ ก่อนที่เพลง Shut Down จะปล่อยใดๆนะสาว BLACKPINK นะคะก็ได้พูดถึงเพลง Shut Down และก็การทำอัลบั้ม BORN PINK World Tour ใดๆด้วยนะคะ ซึ่งปกติคำถาม Q&A เนี่ยจะถูกถามใน Press Con นะคะวันปล่อยเพลง Comeback แต่ว่าสาวๆนะคะมีตารางบินไปที่อเมริกาซึ่งก็เป็น 15 เลยอย่างด่วนจีประสนีจ๋านะคะ ก็เลยต้องปล่อยออกมาก่อนสินะ อยากรู้ละสิว่าน้องลิซ่าและก็สาวๆนะคะ พูดถึงบั้ม BORN PINK เพลง Shut Down และก็ World Tour กันอย่างไงบ้าง วันนี้ค่ะแอดก็นำเล่าให้ได้ฟังในฉบับรวบรัดดังนี้จ้าถามว่าบั้ม BORN PINK นี่มันคืออะไรน้องแชงค่ะก็เล่าว่าบั้มนี้มันก็จะแสดงแก่นแท้ของ BLACKPINK นี่แหละนะ เหมือนกับชื่อ BORN PINK ไงล่ะ แต่ก็ยังคงความเอกลักษณ์เดิมของ BLACKPINK เอาไว้ที่ยังคงลองสิ่งใหม่ๆต่อไป วาซ่านการทำงานในอัลบั้มชุดที่ 2 เป็นยังไง น้องเจนก็บอกว่าเช่นเคยนั่นแหละ การทำงานกับ member ก็สนุกตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่มีประชุมแนวคิดใดๆนะ แล้วก็จนถึงนาทีสุดท้ายในการทำเพลงเนี่ยแนวคิดใหม่ๆ ก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาในหัวนะคะ ก็มีการพิจารณาความคิดและก็รู้สึกของกันและกันแบบละเอียดขึ้นสาวๆนี่ก็สามารถดึงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อยู่ลึกข้างในออกมาได้ และก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ตระหนักว่าสี่สาวนี่จะเปล่งประกายมากที่สุดนะ เมื่อพวกเรามาอยู่ด้วยกันนั่นเอง อันนี้แม่เห็นด้วยค่ะเหนือสิ่งอื่นใดในการทำงานกับโปรดิวเซอร์ของ YG ใดๆ ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีด้วยนะ มันก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจและก็สนุกมาก ฉันพอใจมากเพราะว่าดูเหมือนว่าจะเต็มไปด้วยงานที่สร้างขึ้นจากการแบ่งปันการทำงานร่วมกันทางดนตรีนั่นเอง ก่อนจะปล่อยเพลง Shut Down ค่ะน้องลิซ่านะคะ ก็ได้พูดถึงเพลง title Shut Down ด้วยนะว่าคืออะไร เมื่อลิซ่าพูดนะคะ ก็นึกภาพตามออกเลยล่ะนะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าตอนพวกนางฟัง demo ของ Shut Down เนี่ยในห้องอัดนะคะ พอ intro ขึ้นมาลิซ่าก็บอกว่าพวกเราเนี่ยมองตากันนะ โดยไม่พูดอะไรในสายตาของแต่ละคนก็สื่อกันว่าเพลงนี้แหละมันคือเพลง title นะคะ แน่นอนว่าซ่านลิซ่านะคะนางก็ตื่นเต้นนะนางบอกว่าผ่านไปสักพักแล้ว World Tour เนาะก็ตื่นเต้นเพิ่มขึ้นทุกวันนั่นแหละ ในการที่จะได้พบ BLINK ทั่วโลกนะคะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ซึ่งลิซ่าเนี่ยก็พยายามทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าต้องการแสดงสิ่งต่างๆ มากมาย แต่น้องก็บอกว่าไม่สามารถ spoil หรือว่าบอกได้ในตอนนี้หรอกนะ แต่ว่ากำลังเตรียม stage ใหม่ๆอยู่ แบบที่ BLINK เนี่ยไม่สามารถจินตนาการได้เลยนะงานอีหยังเนาะกำลังเตรียม stage ดีๆ stage ใหม่ๆเนี่ยและน้องค่ะก็บอกว่า BLINK เนี่ยก็มาสนุกด้วยตาตัวเองเถอะนะ แล้วก็สนุกไปกับพวกเรา แต่ก่อนจะ World Tour นะ ไปฟังบั้มเต็มกันเยอะๆล่ะ แล้วก็จำให้ได้ด้วยนะเพลงพวกนั้นนะคะ เรียกว่าน้องลิซ่าบอกว่ากำลังเตรียม stage ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็น stage แบบใหม่ที่เราจะจินตนาการไม่ถึง เอ๊ะเอ๊ะน้องลิซ่าจะปล่อยของอะไรโชว์แม่ๆอีกนะคะเนี่ยพี่ซูนะคะก็ spoil แล้วหนึ่งว่าอะไรล่ะ BLINK เนี่ยถึงต้องดู MV Shut Down นะพี่ซูนะคะก็เล่าว่าใน MV เนี่ยมันก็จะมีฉากและก็อุปกรณ์ประกอบสุด hip นะคะบรรยากาศโดยรวมที่แข็งแกร่งสไตล์การแต่งตัวก็เข้ากันเข้ากันนะคะกับเพลง ถ้า BLINK เนี่ยได้ไปดูมิวสิกวิดีโอแบบใกล้ๆนะก็จะได้เห็นว่าเพลงฮิตๆเนี่ยมันถูกซ่อนเอาไว้ทุกที่เลยนะ BLINK เนี่ยก็จะได้เห็นสิ่งที่เราแสดงในนั้นอย่างอิสระรอนะ BLINK แหมก่อนหน้านี้ค่ะพวกเรานะคะได้ชมตัวอย่าง Shut Down ไปแล้วล่ะก็จะเห็นเพลงต่างๆของสาวๆนะคะ อดใจหายไม่ไหว แต่ว่าจากการสัมภาษณ์ของสาวๆแล้วนะแอดว่ามันน่าจะไปในทางที่ปังอยู่นะคะ ไม่น่าจะ shut down ตัวเองแต่อย่างใดหรอกนะคะ น่าจะก้าวขึ้นสู่ความปังระดับใหม่ของเกิร์ลกรุ๊ปนั่นเองเนาะต่อมาค่ะก็เป็นการ spoil World Tour แชงงานิดนึงนะคะแชงงาก็เล่าว่าก็ยุ่งมากค่ะ แต่ก็คุ้มมากเช่นกันนะคะ เพราะว่าได้เห็นแฟนคลับเนี่ยมีความสุขทุกครั้งเลย ที่พวกเราเนี่ยเตรียมอะไรใหม่ๆออกมานะคะ มันทำให้แชงนะคะมีกำลังใจและก็รู้สึกว่าเหมือนกับได้รับพลังงานกลับมามากขึ้นเลย แล้วก็บอกว่าจะมีแสดงหลาย stage เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ในคอนเสิร์ตนี้ บ ว้าว น่าติดตามจริงๆค่ะ สาวๆก็ส่งท้ายนะคะ บอกว่าก็นานแล้วนะสำหรับ World Tour เนี่ย ดังนั้นพวกเรา BLACKPINK และก็ทีมงานก็ทำงานหนักจริงๆนะคะ เพื่อเตรียมตัว BLINK ก็พบกันเร็วๆนี้นะ คิดถึงพวกคุณค่ะ ได้ๆค่ะ สรุปตอนนี้นะสำหรับ BORN PINK World Tour ในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ 2 รอบทุกเมืองนะคะ 14 รอบในเวลา 27 วัน ดังนั้นตอนนี้ค่ะก็ค่อนข้างเป็นห่วงสุขภาพของสาวๆนะจ๊ะ สุขภาพต้องมาก่อนเด้ออันดับแรกนะคะ อย่าลืมบำรุงร่างกายให้แข็งแรงและก็พักผ่อนเยอะๆนะคะสาวๆ และแล้วค่ะเพื่อนๆก็มาถึง 16 กันยายน 2022 ค่ะจะมี live party countdown ปล่อยบั้ม BORN PINK พร้อมตามด้วยเพลง Shut Down MV นะคะ เพลง title สำหรับโปรโมท YG ใดๆนะคะ นางก็ปล่อยโพสต์ ดีเดย์ ออกมาแล้วจะเรียกว่ามาแบบถอดหัวแล้วหนึ่งนะคะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ หลังเห็นโพสต์นี้ค่ะ เป็นโพสต์แบบไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยเห็นนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกมีน้ำโหนะคะ แต่บางคนก็น่าจะชอบนะแบบเออเคเคโอเค ต่อไปนะคะ เราจะไปแบบโลกสวยเพื่อต้อนรับความปังเร็วๆนี้ที่กำลังจะมาถึงนะคะ แอดก็จะบอกว่าเป็นโพสต์ที่น่ารักนะคะ ไม่เคยเห็น BLACKPINK ทำโพสต์อย่างนี้เลย ขออวยพรที่บั้ม BORN PINK ของพวกนางนะคะทำสถิติถล่มทลายปังปังสาธุค่ะ ก็เป็นโพสต์สไตล์นักร้องสากลมากเวอร์ แต่แอดก็ชอบอยู่นะ มันก็ดีอยู่นะ เต็ม 10 ก็ไม่หักนะ แถมบวกเพิ่มไปเลยสุดๆนะคะ มันต้องเลิศกว่าพิษสีชมพูแน่นอนนะคะขนลุกค่ะแบบนี้ และความสวยของสาวๆนะคะ ก็คือพี่จีซูนะ เรียบหรูสง่างาม อ่อนหวานดุจเจ้าหญิงค่ะ เจนนี่ก็ชิคๆ cool ๆเซ็กซี่มั่นใจสไตล์โคโค่น้องแชงนะคะก็ rock and roll สายหวานเท่เซ็กซี่ น้องลิซ่าก็ อะไรก็ได้ ประโคมเข้ามาดิจ้ะเข้ามาเลยไม่ต้องสนใจสไตล์ เพราะว่าน้องลิซ่าเอาอยู่หมดนะคะ สนุกจังโว้ยแต่สิ่งที่งงที่สุดในโพสต์นี้ก็คือนะคะ อะไรดลใจให้มาแปะฟอนต์ดีเดย์เนี่ยตรงแขนน้องเจนนะคะ เรียกว่าอยู่ผิดที่สุดๆนะคะทำให้ภาพมันค่อนข้างที่จะเสียรูปไปนิดนึงค่ะ แล้วถ้าเอาสาวๆนะคะ ไป retouch จอบเป็นคนๆนะก็พอได้นะคะ สวยมากๆ แต่ว่าพอมารวมกันนะคะ ก็คือ feel งงๆนั่นแหละเพื่อนๆ โอเค ต่อมาค่ะมาชม detail ของน้องลิซ่ากันนะคะ เรียกว่า oh my god คุยลิซ่านะคะ กับขน fur สีขาวปุกปุยแล้วก็ดูขนตาแดงยาวสะพรึงอันนั้นสิคะอะไรสวยตัวแม่จริงๆ เล็บของนางก็เป็นสีแดงด้วยนะคะ ผ้าพันหัวของน้องนะคะ ก็เท่มากเลยค่ะ ลายผ้าเช็ดหน้ามั้งคะเนี่ย แบบที่น้องชอบเนาะชนะเลิศไปเลยจ้า แม้ว่าโป๊จะดูงงๆนะคะ แต่ว่าความเท่ความสวยของน้องลิซ่านะ เครื่องหัวเครื่อง fur ลิซ่าก็มุมมามอีกแล้วค่ะ น้องลิซ่าลุคนี้นะคะ สวยหวานละมุนละไมดีต่อใจจริงๆ มุมไหนก็สวย เอาเป็นว่ารอดค่ะโพสต์นี้ เอาล่ะใครจะบ่นโพสต์นะคะ ก็บ่นไป แต่ว่า YG นะก็ได้สกัดความบ่นเอาไว้แล้วหนึ่งด้วยการแนบไอคอนน่ารักน่ารักประจำตัวสาวๆมาด้วยในแคปชั่นดักเอาไว้แล้วก่อนนะคะ เรียกว่า รู้ใจยิ่งกว่านะคะ โดยไอคอนของน้องลิซ่านะคะ รอบนี้ผมเป๋มาเลยจ้ะน่ารักไม่ไหวนะคะ เป็นแมวหน้าม้า เป็นแมวหน้าม้าผมปาดผมเป๋มาเลยค่ะ เรียกว่าทำให้แม่นะคะ อ่อนปวกเปียกไปหมดเลย โดยไอคอนของน้องลิซ่านะคะ มีการพัฒนาจากแมวอ้วนในวันนั้นสู่ปัดเป๋ในวันนี้จ้ะเป็นแมวที่มี skill level up ความแสบขึ้นเรื่อยๆนะคะโคตรชอบโคตรน่ารักเลย ชอบทุกการกลับมานะของแฮชแท็กแมวลิซ่ามากนะคะ ก็คือเป็นการรวมตัวของ 5L หรือเปล่าคะเนี่ยสำหรับแมวของน้องลิซ่านะคะ ก็หวีเป๋ไปเลยจ้ะและก็ความสำเนาถูกต้องนะคะ ก็ต้องขอยกให้กับโพสต์ตอน Pink Venom นะคะ ก็เหมือนตัวเองนั่นแหละนะคะว่าตัวเองหรือเปล่าคะเนี่ยซึ่งไอคอนของสาวๆค่ะ ก็มีความน่ารักนะคะ แต่ละคนก็มี signature เนาะใส่ความเป็นสาวๆเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งไอคอนซูมอนของพี่ซูนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังเป็นซูมอนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมนะคะ เป็นซูมอนแบบอัปเกรดนั่นเอง ใครอยากจะรู้ว่าพี่ซูนะคะวาดรูปไอคอนยังไงก็จะมีที่มาที่ไปอยู่นะคะ เพราะว่าพี่ซูนะคะนางก็เคยเปิดเผยนะวิธีวาดซูมอนของนางด้วยน่ารักที่สุดใน 3 โลกค่ะ ภาพรวมของโพสต์นี้นะแอดก็ให้ผ่านเหมือนเดิมนั่นแหละแหม มีอะไรไม่ให้ผ่านบ้างล่ะ สรุปนะคะสุดท้ายจะนัดหมายลิงก์จ้า นั่นหมายลิงก์เหมือนเดิมค่ะ BLACKPINK Shut Down จะปล่อยศุกร์ที่ 16 กันยายน 2022 นะคะ เวลา 11 โมงเช้าไทย มีการไลฟ์เคาน์ดาวน์เริ่ม 10 โมงเช้าเวลาไทยค่ะ ไม่ต้องสลับช่อง เดี๋ยวมันจะ auto run นะคะ ให้เพื่อนๆนี่เข้า MV Shut Down เองเลย เพื่อนๆนะคะ มา stream ทุกอย่างให้หนักยิ่งกว่าตอน Pink Venom กันค่ะ เพื่อยอดที่ดีที่สุดนะคะของพวกเราไม่ได้รอมา 2 ปีเพื่อปล่อยให้เพลงมันแป๊กกันเนาะ Pink Venom ทำได้นะคะ Shut Down ก็ต้องทำได้ กระจายลิงก์ออกไปทั่วโลกนะคะ สะกดจิตหมู่ไปเลย และก็เชื่อว่าทุกๆกิจกรรมการโปรโมทของ BLACKPINK ต่อจากนี้นะคะ BLACKPINK เนี่ยเขาวางตัวแล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีอยู่แล้ว เวลาเสียงจากไมค์หรือว่าอุบัติเหตุอะไรนะคะนางก็จัดการกันได้หมดนะคะ แล้วก็รู้ limit ของตัวเองว่าอะไรควรทำไม่ควรทำระวังคำพูดนะคะ อันนี้ต้องชื่นชมสาวๆมาก เรียกว่ามืออาชีพสุดๆเลิศค่ะ พวกนางนะคะจะไปต่อยาวๆ shut down พวก anti ทั้งหลายสู่ศักราชใหม่ BLACKPINK ยังไงล่ะ ไม่มีหรอกนะวงแตกใดๆค่ะ คลิปนี้ค่ะก็มาอัปเดตโพสต์ดีๆนะคะ ถอดหัวมาเลยแต่ก็สวยไม่เบา เฉลยแล้วว่าโปรโมทแรกเมกาที่ไหนนะคะ ไปรายการจิมมี่คิมเมลค่ะ แล้วก็กว่าสาวๆจะได้บั้ม BORN PINK นะ แล้วก็เพลง Shut Down ออกมาเนี่ยทำงานอย่างหนักจริงๆนะคะรอติดตามพวกนางไปยาวๆเลยค่ะ
Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead.